สวัสดีค่ะทุกคน จอยเองค่ะ จาก HMSTHAILAND วันนี้จอยมีข่าวสุดล้ำมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ ใครที่กำลังมองหานิยามใหม่ของรถยนต์ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะตอนนี้โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสมาร์ทโฟนติดล้อสุดไฮเทค หรือที่เรียกว่า Software Defined Vehicles หรือ SDVs นั่นเองค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่ารถยนต์ของคุณจะไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรอีกต่อไปค่ะ แต่จะกลายเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่สามารถทำอะไรได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ได้เอง เหมือนสมาร์ทโฟนที่คุณใช้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเข้าศูนย์ให้ยุ่งยากอีกต่อไป ปรับแต่งประสบการณ์ขับขี่ได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความบันเทิง ระบบนำทาง หรือแม้แต่สมรรถนะของรถ คุณก็สามารถปรับได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ และที่สำคัญคือ รถของคุณจะเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับคุณได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ทุกการเดินทางเป็นของคุณอย่างแท้จริงค่ะ ทำไม SDVs ถึงเป็นเมกะเทรนด์ที่ทั่วโลกจับตา นี่คืออนาคตที่กำลังมาถึง และมันน่าตื่นเต้นกว่าที่คิดนะคะ เพราะ SDVs คือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จากรถยนต์ที่เน้นกลไก ไปสู่รถยนต์ที่เน้นซอฟต์แวร์อย่างสมบูรณ์ค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า ตลาดนี้เติบโตเร็วแค่ไหน Tata Technologies ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีกำลังทุ่มทุนมหาศาลเพื่อเร่งพัฒนา SDVs เพราะมองเห็นโอกาสการเติบโตถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะคะ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังปฏิวัติครั้งใหญ่ค่ะ โตโยต้าไม่รอช้า เตรียมส่ง ราฟโฟร์ ปี สองพันยี่สิบหก พร้อมแพลตฟอร์ม Aerene สุดล้ำ และข่าวใหญ่ที่น่าจับตามองในตอนนี้ก็คือ โตโยต้า แบรนด์รถยนต์ขวัญใจมหาชน เตรียมเปิดตัวก้าวแรกสู่ SDV เต็มตัวกับ ราฟโฟร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดยจะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ใหม่เอี่ยมที่มีชื่อว่า Aerene ค่ะ แล้ว Aerene จะเปลี่ยน ราฟโฟร์ ของคุณให้กลายเป็นอะไรบ้างน่ะหรอคะ มาพร้อมกับการอัปเดตแบบไร้สาย หรือ โอ ที เอ Updates ฟีเจอร์ใหม่ๆ ความปลอดภัยที่ล้ำขึ้น และประสบการณ์ขับขี่ที่ดีขึ้น จะถูกส่งตรงถึงรถของคุณโดยไม่ต้องไปศูนย์เลยค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติด้านความปลอดภัยที่เหนือกว่า เตรียมพบกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ฉลาดขึ้น ปลอดภัยขึ้น และทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์อย่างลงตัวค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดนะคะ แต่คือการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ที่รถยนต์จะชันฉลาดและปรับตัวได้ตามความต้องการของคุณค่ะ อนาคตของยานยนต์มาถึงแล้ว และมันไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์ไซไฟอีกต่อไปนะคะ HMSTHAILAND พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนวัตกรรมนี้ไปกับคุณค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารและเทคโนโลยีสุดล้ำจากเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความก้าวหน้าในโลกยานยนต์นะคะ วันนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในข่าวอัปเดตครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ซื้อกล่อง Unlock กับ HMSTHAILAND คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เพราะเรามี Worry Free Service ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลคุณแบบครบ จบทุกปัญหา ซื้อผิดรุ่น เช่นกล่องแบบเสียบสาย แต่รถคุณเป็น CarPlay ไร้สาย เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แค่เพิ่มส่วนต่างเท่านั้น สเปคไม่พอ ซื้อแรม สี่ ไป แล้วอยากอัปเกรดเป็นแรม แปด เปลี่ยนได้ เพิ่มเงินนิดเดียว แต่ได้ประสบการณ์ที่แรงกว่า ใช้งานไม่ได้ ภาพกระตุก หรือระบบมีปัญหา เราคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวน ไม่มีข้อแม้ Call Center พร้อมช่วยเหลือจริง ตอบคำถามแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกวัน มีศูนย์บริการให้ทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจ แม้คุณจะสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็เข้ามาทดสอบได้ มั่นใจก่อนซื้อ ไม่บังคับ สินค้ามีปัญหา เรามีทีมช่างเข้าไปดูแลถึงที่ เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อัปเกรดเฟิร์มแวร์ เปลี่ยนอะไหล่ หรือแม้แต่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ นี่แหละ Worry Free Service ที่ให้คุณอุ่นใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการใช้งาน เฉพาะที่ HMSTHAILAND เท่านั้น